นี่จ้าแฟนคลับทุกคนมือนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้ามือนี้เข้าโคเข้าป่าเด้อจ้า จ้ามือนี้มาถาตุ่มจ้ามานบ่มานก็ติดตามเลยเด้อจ้าเด้อ มาหาเห็ดขาวเด้อจ้า เอาเจ้ามานหรือยังเจ้า
อืม ดอกหนึ่ง
จ้าเห็ดหยังล่ะจ้ะเห็ดหยังล่ะ
เห็ดขาว
จ้าเห็ดขาวโอ้ยดอกแรกแหกมานเด้อจ้าเขาเหยียบซ้ำที่เท่า อืม เด้อจ้าดอกหนึ่งเด้อดอกน้อยๆเห็ดขาวดินเด้อจ้าเด้อค่อยๆเล่มไปจังสีเลยจ้า ขันมาโค้งนี่ล่ะ จ้าหมานบ่หมานกะ อย่าลืม <laughs> เบิ่งยายให้กำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อมื้อนี้ จ้า ยายสิไม่แห้งเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า เฮ็ดน้ำหมากเด้อจ้างามงามนะเฒ่างามเนาะ
เห็ดกอแดง
จ้า เก็บ อืม
งามๆสวยๆเลยพี่น้อง
อืมโอ้ยยายพออีกแล้ว เห็ดขาวดินเด้อจ้าดอกใหญ่ใหญ่อยู่งามอยู่เด้อจ้าเด้อ คงนี้ก็สิมีแต่เห็ด ขาวจังซี่เลยจ้า แล้วเด้อจ้าดอกหนึ่งจ้า
เห็ด เห็ดดินพี่น้อง
ดอกงามๆเนาะเฒ่าดอกงามเออ
ดอกงามๆสวยๆ
จ้า
นี่ไง
งามงามดีอยู่
ดอกงามเลยพี่น้อง
เก็บงามๆเด้อจ้าเด้อจุ่มงามๆ จุ่มหนึ่งเด้อจ้า จะได้กันเล่มไปจ้ะเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดมันออกห่างล่ะ อีกเลยเด้อจ้า ดอกนี่น้อยหนึ่งดอกจ้าเก็บเอาคือเก่า พี่น้องเอ้ย โอ้ยเห็ดละงูขาวจ้าดอกแหลกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ
งูขาวด้วยพี่น้อง
หมานดอกเดียวดอกหนึ่ง งามงาม น่าสิเจอก็เป็นคู่คู่เนาะ เป็นคนหลายมาพอคนแถวบ้านนี่แหละเด้อจ้าเด้อ เราเราว่าเรายางออมมุ้ย มีแต่คนแล้ววะ สิได้บ่เนาะยายมื้อนี้เนาะรุ่นยายเนี่ยเด้อ <laughs> เนี่ยๆหมู่เพิ่นมาแต่ทางพุ่น พี่น้องเอ้ยคนหลายแล้ววะ เขามาเยี่ยมไปหมดแล้วเพิ่นว่า ติ โอ้ บัดนี้สิไปเฮือนทีนี่บัดนี้ อุ้ยตาย <laughs> โอ้ยก็หาไปสั่นว่าพอได้กินได้อยาก เออหาก็บ่ได้เอาไปซื้อไปขายดอกไปกินหมู่เฮานั่นแหละเนาะ เออหาจังซี่แหละจังได้กินพี่น้องเอ้ยเมืองหมู่เพิ่นว่าคนหลายเพิ่นสิกลับเฮือนล่ะ อืม สามโมงล่ะ ยายยังบ่ทันได้พอกินอยู่ มาก็รถตาเพ่งอยู่เด้อจ้าเด้อหมานบ่หมานก็จะได้เนาะจ้าเนาะ จ้าให้เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าเด้อ เด้อจ้าเด้อย่างตัก
ดอกงาม
สามกิโลพ่วมพออีกจ้าเอ้ย
ๆนี่แต่ดอกงามๆเลยพี่น้อง
มันห่างเนาะเถาเนาะมันงามๆคนก็หลายเนาะ
ถ้ามันห่าง หลายน้ำคน
จะได้ก็ค่อยเล่มไปแต่เลยเท้า เด้อจ้าดอกหนึ่งเด้อจ้า เห็ดขาวดิน มื้อนี้คือสิบ่ได้จิ้มดอกจ้ามาคนละโคกจ้า เพิ่นพามาคนละโคกพี่น้องนี่เอ้ยค่อยเล่มไปจ้ะแหละพี่น้องเอ้ยเจ้ามาโคกนี่บ่ได้จิ้มดอกเนาะเจ้าเนาะ
จิ้มคือกันพี่น้อง
<laughs>
ทางบ่แม่นจิ้มเฮ็ด
จิ้มเห็ดขาวเนาะ
เห็ดขาว
เอ้ยจะได้กระลุ่นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ
ข้างหลามดอกหนึ่ง
หายเท้า
พี่น้อง
ไกลๆกันเด้อจ้าเด้อให้เบิ่งเท้าเออ
เออเห็นบ่ทันไตดอกพี่น้องเอาออกมาน้องๆให้
เอองามงามอยู่จ้า
อืม สวยๆ
จ้าดอกหนึ่งสวยๆงามงาม เห็ดขาวดินเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ จ้าหายเท้าดอกหนึ่ง
นี่ดอกจุ่มมันพี่น้อง
หายเท้าหาย หายเอา โอ้ยโอ้ย
มีแต่ใบใหม่
ใบหยังก็เอาไปให้
หล่นลงใส่
หมูน่ะได้เห็นบ่จ้าดอก งามๆเด้อจ้าเด้อ เอาเก็บเก็บเห็นอยู่พี่น้องแล้วเห็นอยู่
เห็นบ่พี่น้อง
สวยๆเลยเลยจ้า เจ้ามาเก็บเห็ดละโงกดอกหนึ่ง
ลูกขาวด้วยพี่น้อง
ละโงกขาวเนาะเสาจะแม่นมันแห้งมันแหลงเนาะดอกน้อยดอกงามอยู่พี่น้อง
ฝนเศร้าตก้
เอ ย
แน่ก็จังสีแล้วเนาะพี่น้อง
งามงามอยู่ ได้สองดอกเลยเด้อจ้า เห็ดละโงกขาวมื้อนี้
ดอกแล้ว สองดอกแล้วด้วยพี่น้อง ดอกขาวๆสีขาวๆ
ให้เบิ่งเท้า ให้เบิ่งเท้าเดี๋ยวพ่อปนคือยัง
ขอบคุณแล้ว
ค่ะได้พ่อปนละเด้อเด้อจ้า พ่อเดี๋ยวปนอยู่ดอกจ้า ว่าแต่สิได้กินแหว มื้อนี้รุ่นเต็มกระตาบ่เต็มดอกเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ แดดก็ฮ้อนแห้งแห้งเด้อพี่น้อง ดอกเขาเหยียบมูลเมิดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ มูลทั้งสองดอกเลยเฮียงกัน เขาเตะเอา เขาบ่เหยียบก็บ่หมาน เห็ดขาวดินเด้อจ้าโอ้ยเรือหูเรือตาเขา งามอยู่พี่น้องหักวิ่งขางหนึ่ง <laughs> บ่พี่น้องละงู
เหลือง
เหลืองเด้อจ้าดอกหนึ่งจ้า
แน่เห็นนะพี่น้อง
เห็นอยู่หมานหมาน เด้อจ้าเด้องามเนาะเถาเนาะ
งามแล้วดอกจุ่ม
งามคือคนเก็บเนาะจ้าเนาะ
ดอกจุ่มมันพี่น้อง
จ้าเออ
อุ้ย เหลืองอุยหุยเลยปานหมอม
อืม ยางต่างอันนี้เฮ็ดข้าวแป้งดอกหนึ่งเด้อจ้าสองดอกก็ดอกจูมจ้า หนึ่งเด้อจ้าเห็ดข้าวแป้งเล่มไปใส่เลยเท่ามื้อนี้ได้ป่นหนึ่งก็เอาหรือจะเอาไปกรอยน้อยๆพอหายอยากเออเจออีกแล้วจ้าเห็ดละโงกขาวเด้อจ้าดอกสวยๆดอกหนึ่งจ้า
ดอกมันเหี่ยวเหี่ยวเงาเงาคือเจ้าของเก็บนี่แหละ
ดอกน้อยๆเหี่ยวๆ โหมันก็แหลงเนาะอืม
เหี่ยวเหี่ยวคือเจ้าของเก็บนี่
ดีแล้วดอกซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะพอได้เล่มได้หยังก็กินไปว่าซั่นตัว
<laughs> บ
บ่บ่
่
จ้าดอกหนึ่งเห็ดขาวจ้า งามงามจ้าดอกหนึ่งจ้า
เห็ดขาวดิน
เห็ดขาวดิน
โอ้ยหญ้าขึ้นฮัดไว้เลยพี่น้องเลิกขึ้นสูงบ่ได้
เก็บเก็บนี่ยายเก็บมาไว้อยู่จ้าสองสามดอกจ้ายายยายทายบ่หมดสุดอกดอกจ้า <laughs> โอ้ยอุ้ยผู้ใดล่ะโอ้ยเฒ่าผีบ้าเอ้ยเอา <laughs> พ่ออีกแล้วที่เท้า
พอละดอก
มีหยังเนาะ
ดาก ดากมันสดออกแล้วพอ
มามานี่เลยเด้อจ้าเด้อเอาเก็บเท้า
เห็นเห็ดเห็นเห็ดละล่มออกพี่น้อง
งามงาม
สวยๆงามๆ
อีกเลยเด้อจ้าสวยๆงามๆเด้อจ้าให้เบิ่งเฒ่าเดี๋ยวพ่อปนบ่
คนหนึ่งล่ะพี่น้อง
โอ้ยพ่อได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้าเนาะเล่มไปอย่างสี่เลยจ้ามื้อนี้วันที่หนึ่งเด้อจ้าผู้ใดซื้อเลขก็ให้ร่ำให้รวยเด้อถูกหวยหมดทุกคนเด้อแฟนคลับทุกคนเลยมื้อนี้วันที่หนึ่งพ่ออีกแล้วเด้อจ้า
ดอกหนึ่งด้วยพี่น้อง
เอองามเนาะเถาแข็งเฮ็ดแกะแตกอยู่หือหายอ่าเฮ็ดลังเลเด้อจ้าเด้อเจ้ามันออกมันเคยออกเป็นหมู่ได้เท่านี่เออหาหาเท่าหา
หาจะได้มันแปดปานนี้เนาะพี่น้อง
เฮ็ดลังเล
<laughs> แน่บ่ได้ก็จะเห็น
เด้อจ้าเฮ็ดขาวเด้อจ้าดอกงามๆเออดอกจูมงามเนาะเฒ่าเนาะ
สวยๆ
เออก็อีกแล้วเด้อจ้าสวยๆงามๆเด้อจ้าเห็ดขาวเด้อจ้าวันนี้ได้แต่เห็ดขาวไม่ได้จีบเห็ดปวกเด้อจ้าเห็ดหยังก็ค่อยเอาค่อยเล่มไปสั่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะจ้าให้ยายมาหาให้เป็นกำลังใจให้ยายสุผู้สุขออีกเลยเด้อจ้าเห็ดขาวงามงามเด้อพี่น้องเด้องามอยู่เนาะเออมื้อนี้ยายเก็บรัวๆไปเลยมื้อนี้เก็บเห็ดขาวขาวอยู่เด้อจ้าอยู่ในหนทางตาทองว่าเขาบ่เก็บเขาพ่อแล้ว <laughs> ย่างในหิมทางอยู่นี่เลยจ้า <laughs> ไปเรื่อยๆแดดก็แดดฮ้อนก็ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พออีกแล้วเด้อจ้าสองดอกเฮียงกันเด้อจ้าเห็นบ่จ้าเห็นบ่
งามเด้อพี่น้อง
งาม เออ จะได้ก็ค่อยเล่มไปใส่เลยจ้าเอ้ยเห็ดขาวมันก็ออกทีละดอกก็สิแหละ มันแห้งแล้งล่ะ
บอนละดอกสองดอก
มันแห้งแล้งแล้วเนาะเจ้า เออ มันก็ ต้องห่างแน่แล้วเนาะจ้าเนาะ จังไดก็หาไปเรื่อยๆให้เป็นกำลังใจให้ยายสุผู้สุคนแน่ยายก็สิสู้เยี่ยม ทุกมือเลยจ้าคันได้มาคันตาเพ่งอื่นจ้า
ว่ากันเลย
พี่น้องเห็ดบ่ เห็ด
งอกเหลืองเด้อพี่น้อง
ละโงกเหลืองด้วยจ้ามาอีกแล้วจ้า มากินข้าวแล้วก็เลยย่างต่อด้วยจ้านี่ มาแล้วจ้า
สวยๆเลยพี่น้อง โอ้ย
จังไดบ่ โอ้
บ่มีคูเลย นั่นๆๆอันใดอีก
เก็บเก็บงามงามงาม มามาแฟนครับมาเก็บกับยายเด
อื้
อ
ม
ไอ้เบิ่งเขา
อย่างงามเลยพี่น้อง
งามนะงามนี่เนาะ เด้อจ้าเฮ็ดข้าวแป้ง ก็เฮ็ดหยังไรเท่านี่
เฮ็ดขี้ตดพี่น้อง
ให้เบิ่งเด้อ
เฮ็ดขี้ตัว
ให้เบิ่งเออแม่น เก็บเก็บเถอะ เออ เห็นเห็ดข้าวแป้งสองดอก เฮียงกัน เฮ็ดขี้ตดอีกทีเด้อจ้าเฮ็ดขี้ตดเด้อจ้าพ่ออีกแล้วจ้า เฮ็ดขี้ตดว่าแต่บ่ออกว่าแต่ออกแต่นนละนนนาลายเนาะเฒ่าตัวนี้ก็ออกคือกัน ตาตุ้ม บ่พี่น้อง ยายพ่อพ่อ เฮ็ดละโงก
เรื่องขาวเด้อพี่น้อง
ยางงามๆเลยจ้าเด้อเฮ็ดละโงกขาว คู่ๆเลยเฒ่า มานมาน ว่าแต่สิบ่ได้กินได้อยากลงทั่วบัดนี้ นี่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 
ขาวเด้อพี่น้อง
เก็บเจ้าเก็บ
ขาวยง
จ้า เก็บเท้าเท้าปาดปาดแบบไม่เท้า ปาด
ปาดดอกก็ขาไว้นะ
เออจ้า
เอาแบบนั้น
เออ อุ้ย
แบบนั้นก็ได้
ข่อยบ่ได้ถ่ายอันนั้นซ้ำ หลง จ้า
สันมันมุน
อืม ดอกเหล็กแหกหมานเด้อจ้าเด้อเห็ดปวก เห็ดปวกอันนี้เด้นี่เท่านี่
ปวกจิก
เออมือมือนี่ <laughs> เห็ดปวกดอกเดียวเด้อจ้า <laughs> เห็ดปวกจิกเด้อจ้าเด้องามงาม
การล่าเห็นดอกเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ขูดงามงามเท้า <laughs> เอองามเนาะ
น้ำหากินเมื่อยพ่มพอดอกเดียว
<laughs> พ่วมได้จิ้ม <laughs> พี่น้องเอ้ยพ่วมได้จิ้ม
<laughs>
จิ้มก็เสียมหัก
จีบจนดามเสียมหักพี่น้อง
ดาบเสียมยาย
ไม่เข้า
โอ้ไม่ ตาย โอ้ย พ่วมพ่ออีกเด้อจ้าเด้อ เห็ดขาวดินเด้อจ้า ย่างจน อืมจะได้กะนี่เนี่ยเขาเอิ้นเห็ดข้าวแป้ง จ้าจะได้ก็ค่อยเล่มไปเห็ดน้ำหมากแดงเด้อจ้าเด้อดอกหนึ่งเด้อจ้า
สองบอ
เห็ดน้ำหมากเด้อจ้า
สองบอ
น้ำหมากน้อย แดงจ้าจ้า เก็บเก็บเสาเก็บ จ้าค่ะ
ค่ะครับ
อยู่เด้อจ้าได้อีกแล้วเด้อจ้า ว่าสิกลับเฮือนเด้อจ้ามาพ่อหมู่หน่อยหนึง ค่อยเล่มมาเลยพี่น้องเอ้ยพ่อได้แกล้ง จ้า อุ้ยดอกนี้งามพี่น้องพี่น้อง
สวย สวยจริงๆนะจ๊ะ จะบอกให้
เอ้ยงามงามเนาะดอกนี้เนาะ เออดอกงามแฮง
อย่างงามเลย
โอ้ยหางมันออกเทื่อละดอกเนาะจ้าเนาะ ก็เล่มไปจังซี่เลยจ้าให้เบิ่งเฒ่ากะตา
โอ้ยเบิ่งอีก
พอได้กินได้อยากบ่
เบิ่งอีกแล้วเนาะพี่น้องกะตา
โอ้ยมันแนมบ่เห็นได้เจ้านี่แดด เออพอได้กินได้อยากอยู่เนาะพี่น้องเนาะแดดฮ้อนแห้งแห้งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
แดดกำลังจ้าเด้อมื้อนี้
เออแดดกำลังจ้าเลยพี่น้อง เบิ่งเด้อ เออแดด ไปสู้ไปเลย ไปไป ชีวิตไม่สิ้นเราก็ดิ้นกันไปเด้อจ้าเรื่อยๆเรื่อยๆหายายมันยายก็พอได้กินได้ยากอยู่ จ้า อ๋ออ๋อเอาให้เบิ่งสิท่านเด้อเฒ่าอุ้ย ขางปลาเล็บแมวมึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยวท่านถามพี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้อง
โอ้ยได้ดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อ
เดี๋ยวก่อนเด้อ
นี่เด้อจ้าดอกหนึ่งเด้อจ้า
ให้ยายถือ ก่อน
อันนั้นดอกหนึ่งเห็นบ่
ตาตาตาสิจิ้มดอกไม้ก่อน
เออ ทางทาง มันอยู่ในภูมิเล็บแมวยอดมันอยู่ในภูมิเล็บแมวเลยจังเหลือหูเหลือตาเขาเออ
อยากให้ยายถือไว้อีกเด้อพี่น้อง
งามงามไห
ตาสิสอดลงตัวพี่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 
ไห โอ้ยเอาเล็บแมว เก็บเก็บ
แมวกับแมวเบิ่งนะ
อืม
ดอกใหญ่ดีไหม
เออ เอาเก็บเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นขาวนี่เห็นบ่ล่ะ
เห็นอยู่
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เห็นอยู่หัก ได้บ่ล่ะนี่
เอาเอาเอา
นะ
เอาให้เบิ่งให้เบิ่งเอาเออ โอ้ยนี่เด้อจ้าดอกหนึ่งพออยู่แล้วเด้อจ้า เอออยู่ใกล้ๆกันสามสี่ดอกเด้อพี่น้องเก็บเท่าเก็บ มันอยู่ในอุ้มน้ำเด้อจ้า มาเด้อแฟนคลับอยู่คนมาเก็บเห็ดในยายให้
นี่ข้างไว้อยู่พุ่น
อู้ จ้าเก็บ เออดอกงาม
นี่แต่ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง
เนาะ ดอกใหญ่เนาะเถาเออ
สวยๆงามๆ
ไอ้กระตา ด้วยจ้า ไปเงื่อนได้แล้วบัดนี้ เฮ็ดไว้ล่ะ หายเบิ่งหายเบิ่งได้บ่ ของตาเพ่งเฮ็ดมันไหวแล้วเนาะพี่น้องได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้ว นี่ของตาทองเด้อจ้าดอกสวยๆงามๆ <laughs> แค่นี้เลยจ้า ได้ซ้ำนี่พอกินพออยากอยู่เนาะจ้าเนาะ ครับยายมาหอนเฮือนละเด้อจ้าเด้อได้พอกินพออยากอยู่เนาะจ้าเนาะ จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปยายหาเห็ด ยายมาหอนเฮือนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดตะไคร้กดกระดิ่งนำด้วยจ้ากดคอมเมนต์นำด้วยจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ
ตามคลิปต่อไปเด้อีพี่น้อง
สวัสด จ้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับ